ผาเสด็จศิลา ทั่วเขตคามระบือไกล อัศจรรย์ประหลาดใจ พิษสมัยภูผาศิลาไล ลือเลืองเมืองแก่งคอย อาถรรพ์คล้อยลอยผ่านไป ด้วยฤทธิ์ที่ไกรปิยราชจักรี
สวัสดีครับ พวกเราเป็นตัวแทนจากฐานการเรียนรู้ศิลปะการแสดง ก่อนที่เราจะเรียนรู้ในฐานการเรียนรู้ศิลปะการแสดง เราจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับองค์ประกอบของการแสดง เช่น ภาษาท่า นาฏยศัพท์ ศัพท์ทางนาฏศิลป์ ความเป็นมาของการแสดง การแต่งกาย และท่ารำพื้นฐานครับ
ค่ะ ในการเรียนศิลปะการแสดงเรายังต้องมีความรับผิดชอบในการฝึกซ้อมการแสดง มีความเสียสละเวลาว่างส่วนตนมาฝึกซ้อมการแสดง มีความอดทนในการฝึกซ้อมการแสดง มีความสามัคคีในหมู่คณะ และมีจิตอาสาในการอยู่ร่วมกันในสังคมค่ะ
เหตุผลที่เลือกเรียนศิลปะการแสดง เพราะมีความชื่นชอบและมีความสนใจในศิลปะการแสดง ซึ่งสามารถนำไปประกอบเป็นอาชีพในอนาคตได้ และเป็นทางเลือกในการศึกษาต่อครับ
ค่ะ สำหรับการ เรียนศิลปะการแสดง เรายังต้องมีการเตรียมอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับการแสดง ใช้เวลาในการปฏิบัติกิจกรรมอย่างเหมาะสม และมีการจัดเตรียมงบประมาณให้เพียงพอกับการแสดงค่ะ
ครับ อีกทั้ง เราจะต้องหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับศิลปะการแสดง เพื่อให้เกิดความรู้ที่ถูกต้องและรวดเร็ว มีการจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้พร้อมต่อการเรียนรู้ และเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างระมัดระวังครับ
ค่ะ และเราจะต้องเรียนรู้ ทำความเข้าใจในการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างคุ้มค่าและถูกวิธี เพื่อให้เกิดเป็นผลงานที่เหมาะสมและสวยงาม มีทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น เกิดความสามัคคีในหมู่คณะ รู้วิธีการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า ประหยัด และเกิดประโยชน์มากที่สุด อีกทั้งเป็นการสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมอันดีงามของไทยให้คงอยู่สืบไปค่ะ